สวัสดีครับ ลุงมหามาพบกันอีกแล้วครับ สวัสดีเพื่อนๆที่มีใจรักในงานเกษตร และสวัสดีเพื่อนๆที่มีใจรักในต้นไม้มงคล ทุกๆท่านครับ ลุงมหามาพบกันอีกแล้วครับ สำหรับวันนี้ ลุงมหาก็จะพาเพื่อนๆมาชม ต้นไม้มงคลต้นหนึ่งครับ ซึ่งก็เป็นที่นิยมกันแพร่หลายเช่นกันครับ ไม้มงคลต้นนี้ก็คือ ต้น พญาไม้แหย่แย้ หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไม้ เทวบุตรนะครับ หรือว่าว่านเทวบุตร ซึ่ง ก็กำลังเป็นที่นิยมกันเป็นที่แพร่ หลายเช่นเดียวกันกับไม้มงคลอย่างอื่นนะครับ วันนี้ลุงมหาก็จะมาพูดถึง รายละเอียดในการ ปลูก ต้นไม้มงคลต้นนี้นะครับ ลักษณะ ของ ต้นไม้แหย่แย้ ก็อย่างที่เห็นนะครับเขาจะมีลำต้นเป็น ปล้องๆนะครับมีกาบเป็นสีขาว ใบของเขาก็จะมี ลายเป็นจุดๆอย่างนี้นะครับ นี่ครับมีลายเป็นจุดๆก็ต้องสังเกตให้ดีนะครับเพราะว่าจะมีไม้บางคนบางอย่างที่ มีลักษณะคล้ายกันนะครับ ต้องจดจำลักษณะของเขา ไว้ให้ดีครับ ก็ มีคำถาม อยู่ว่าทำไม บางคนเรียกว่าไม้แหย่แย้บางคนทำไมเรียกว่าพญาไม้ แหย่แย้ ต่างกันตรงไหนนะครับ จากที่ได้สอบถามจากผู้รู้มาท่านก็บอกว่า ถ้าเป็นต้นที่ ปลูกเพื่อ เป็นไม้ประดับธรรมดาทั่วๆไปไม่ได้เลือกเลิก หรือว่าไม่ได้มีเลิกปลูกก็จะเรียกว่าไม้แหย่แย้เฉยๆนะครับ ส่วนต้นที่ปลูก เลือกเอาเลิกยามบางคนเลือกเอาวันเป็นมงคลเนี่ยนะครับ ก็จะ เรียกว่าพญาไม้นะครับ เรียกว่าพญาไม้แหย่แย้ ก็ เป็น ข้อมูลเกี่ยวกับ ไม้แหย่แย้เป็นอันดับแรกเลยครับก็คือการเลือกวันปลูกนะครับ ลุงมหาก็จะ นำมา เสนอเพื่อนๆประมาณ 8-9 ข้อได้นะครับ โดยเป็นพื้นฐานเบื้องต้น ในความมารู้เกี่ยวกับพญาไม้แหย่แย้นะครับ อันดับแรกก็คือการ ปลูกนะครับ ถ้าเราจะปลูกให้ เป็นไม้ประดับเราก็ปลูกใน วันมงคลอื่นๆก็ได้ครับเช่นวันพฤหัสบดี แต่ถ้าจะปลูกให้เป็น โชคลาภโดยเฉพาะหรือว่าให้เป็นพญาไม้นะครับ ท่านก็บอกว่าให้เลือก วันพุธข้างขึ้นนะครับ จะเป็น เกี่ยวกับโชคลาภโดยตรงนะครับ เราก็เลือกเฉพาะ วันพุธ ข้างขึ้นของทุกๆเดือนนะครับเป็นวัน ปลูกหรือว่าวัน ที่เราจะขยายพันธุ์นะครับ ต่อไปก็เป็นอันดับที่2ที่ลุงมหาจะพูดถึงก็คือนี่แหละการขยายพันธุ์นี่แหละครับ เพราะว่าเขาจะเป็น ไม้ที่ชอบร่มครับ ไม่ชอบแดดเท่าไหร่ ถ้าอยู่ในร่มเขาก็ใบเขาจะไม่ไหม้แล้วก็สวยงามดีครับ ออกลวดลายได้สวยดี เวลาเราจะแยก ต้นนะครับก็จะเลือก ต้นที่มีอายุ ต้นแม่ตั้งแต่10 ปีขึ้นไปแหละครับ ครับตอนที่แยกต้น เล็กออกนะครับ ก็ต้องให้มีหน่อติดไปด้วยสักอย่างน้อยสักหน่อหนึ่ง หน่อใหม่นะครับ ติดไปก็จะ ติดได้ง่ายนะครับ ไม่ค่อยตาย แต่ถ้าไม่มีหน่อใหม่ๆเกิดขึ้น ติดไปบางครั้งก็อาจจะยุบได้ครับ นี่เป็น ประการที่2นะครับ ส่วน ประการที่3ก็คือเวลาที่เราจะแยกหรือว่าเราจะ ตัดต้นของเขาแยกออกจากกันนะครับ ก็มี คาถาสำหรับ ตัดหรือว่าแยกนะครับ เวลาที่เราจะแยกเราก็ให้ว่า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พอเราว่าถึงคำว่านะโมตัดคือคำว่าถึงคำว่าตัดก็ให้ตัดหรือว่าแยกออกจากกันนะครับ นี่เป็นคาถาสำหรับแยก ต้นที่จะปลูกนะครับ ต่อไปก็เป็น อันดับ4ก็คือคาถาที่จะใช้ในเวลาที่เราจะปลูกของเขานะครับปลูกต้นของเขานะครับ ก็ให้ว่านะโมสามจบแล้วก็ ว่าคำว่า นะชาลีติ พุทธังให้รวยธัมมังให้รวย สังฆังให้รวย ข้าวของไหลมานะชาลีติเงินทองไหลมานะชาลีติ ครับ เราก็ปลูกลงไปนะครับ หลังจากเลือกวันที่ดีก็คือวันพุธข้างคืนแล้วเราก็เวลาปลูกก็มีคาถา ปลูกเพื่อให้เกิดความเป็นโชคลาภเป็นมงคลนะครับ อันดับที่5นะครับ ก็จะพูดถึงว่าเวลาเรา ครับหน่อใหม่ที่ แทงขึ้นมาพอเขา เริ่มแตกใบที่ยอดนะครับเขาก็จะหยุดการเจริญเติบโตอยู่พักหนึ่งครับจนกว่า ใบที่แตกออกมานี่จะแก่เขาก็จะแทง ก็จะเริ่มแทง ยอดเพิ่มขึ้นไปอีกครับแล้วเขาก็ พอเริ่มแตกใบที่ยอดตรงนี้นะครับ เขาก็จะหยุดอยู่พักหนึ่งครับ จนใบ ใหม่อันนี้ เจริญเติบโตเต็มที่เขาก็จะเริ่มแทง ยอดขึ้นไปอีกอย่างนี้ครับเป็นชั้นชั้นอย่างนี้ครับเป็นชั้นชั้นขึ้นไป นี่ครับ พออายุหลายๆปีเขาก็จะ ยาวได้เป็นเมตรละครับ อาจจะถึงกับหลายๆเมตรบางคนสูงถึง 7-8 เมตรก็มีครับ ความยาวของเขานะครับ นี่ครับเขาก็จะแทงออกไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ ต่อไปก็จะเป็นข้อที่6นะครับที่เราควรจะรู้เอาไว้นะครับ ประการที่6ก็คือเวลาที่เราจะมอบ ต้นไม้แย่ๆนี้ให้ กับคนอื่นนะครับอาจจะเป็นคนที่เรารู้จัก หรือคนบุคคลทั่วๆไปนะครับ เพื่อความเป็นมงคลของผู้ให้และผู้รับนะครับ ท่านก็จะ ให้เลือกให้ ในวันที่ เป็นวันพุธ ข้างขึ้นเช่นเดียวกันครับ ส่วนการซื้อขายไม่เกี่ยวนะครับเอาเฉพาะที่เรา จะ ให้กับคนที่เรา รักหรือเรา เคารพนับถือนะครับ แต่ว่าถ้าเรา ถวาย ให้กับวัด คือมีข้อยกเว้นอยู่ครับถ้าถวายให้กับวัดหรือกับพระหรือนำไปปลูกใน สถานที่อัน ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ ก็ ไม่ต้องเลือกวันครับ หรือเราจะมอบให้กับ คนที่มีพระคุณ หรือว่าผู้ที่เราเคารพนับถือนะครับ มีความเคารพนับถือ ก็ ไม่ต้องเลือกวันครับให้วันไหนก็เป็นมงคลหมดครับ ถือว่าให้กับท่านที่สูงกว่าเรานะครับ นี่เป็น ข้อที่6นะครับถ้าจะให้กับคนทั่วไปก็ให้ในวันพุธนะครับ ยกเว้นผู้มีพระคุณหรือคนที่เราเคารพนับถือพระภิกษุหรือว่าวัดวาอารามครับก็ไม่ต้องเลือกวันก็ได้ครับ ต่อไปก็เป็น ข้อที่7นะครับประการที่7สิ่งที่ควรรู้ไว้ ตามที่ท่านผู้มีความรู้หรือหลายๆท่านได้บอกมาก็คือ ไม้แย้ๆเขาจะชอบ ดิน ร่วนปนทรายยิ่งเป็นทรายแม่น้ำโขงหรือว่าแม่น้ำทั่วๆไปได้ก็ยิ่งดีครับเขาจะชอบมาก เจริญเติบโตได้ดีนะครับ นอกจากเราเลือกไม่ได้เราก็ ใช้ปลูกใน ดิน ร่วนผสมดินก้ามปูก็ได้ครับ ส่วนปุ๋ยนะครับปุ๋ยที่เราจะให้เขานี่ ก็ไม่ควรใช้ปุ๋ยเร่งต้นเร่งดอกใดๆทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งโดยเฉพาะเป็นปุ๋ยเคมีนะครับ ก็ให้เฉพาะปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยอินทรีย์ หรือว่าเป็นปุ๋ยมูลสัตว์ประมาณนี้แหละครับ ก็คือเป็นการ ปลูกเพื่อ เสี่ยงโชคเพื่อวัดบุญบารมีก็เลยให้ปลูกตามธรรมชาติที่สุดแล้วครับ อย่างเก่งก็ให้ ปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยหมัก หรือปุ๋ยมูลสัตว์ธรรมดานี่แหละครับ ให้เขาเจริญเติบโตตามธรรมชาตินะครับ นี่เป็นการ วิธีการปลูกการให้ดินนะครับ บางท่านบอกว่า ห้าม ให้ปุ๋ยหรือว่าสารเคมีโดยเด็ดขาดเลยล่ะครับ อันนี้ก็เป็นความมารู้จากหลายๆท่านนะครับ ลุงมหา นำมาประมวลรวมๆกันนะครับ ต่อไปก็เป็นข้อที่ 8 นะครับ ก็มีหลายๆคำถามว่า เขามีดอกหรือไม่นะครับ นี่แหละคือหัวใจสำคัญของการปลูก ต้น พญาไม้แหย่แย้เลยล่ะครับ เพราะว่าเมื่อเขาออกดอกนะครับ ก็จะบอกถึงความ มีโชคมีลาภ การมีโชคมีลาภในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงว่า จะต้องถูกหวยอย่างเดียวนะครับ อาจจะ เป็นการได้เลื่อนตำแหน่งการงานที่ดี คนที่ไม่มีงานก็ได้งานได้บรรจุ หรือไม่งั้นก็ได้รับข่าวสารที่เป็นสิ่งที่ดีๆเป็นมงคลล่ะครับ ก็ชื่อว่าเป็นโชคลาภเหมือนกัน ไม่ใช่หมายถึงเฉพาะถูกหวยอย่างเดียวนะครับ ก็พอเขามีอายุประมาณสัก3 ปีขึ้นไปครับ 3-5 ปี ปีนี้เขาก็จะเริ่มออกดอกมาให้เราได้ชื่นชมแล้วล่ะครับ นี่หมายถึงต้นที่ปลูกธรรมดานะครับ ไม่ได้เร่งสารเคมีใดๆนะครับ ต่อไปก็เป็นประการที่ 9 นะครับ ที่เพื่อนๆนักนิยมไม้แหย่แย้ควรทราบไว้นะครับ ก็คือ เมื่อเขาออกดอก แล้วนะครับ ถ้าเขาเริ่มติดลูกเมื่อไรนะครับ ก็จะชื่อว่าเป็นมงคล มากอย่างยิ่งเลยล่ะครับ ชื่อว่าออกดอกออกผลแล้ว ยิ่งถ้าต้นไหนนะครับ ลูกที่ออกมาใน ในพวงเดียวกันนะครับ เพราะว่าดอกเขาจะออกมาเป็นพวงนี่ต้นยังเล็กอยู่ที่ลุงมหามีอยู่ในต้นยังเล็กยังไม่มีดอกนะครับ พออายุก็ถึงเขามีดอกก็จะเป็นพวงๆนะครับ ออกลูกมาก็จะเป็นลูกเล็กๆเป็นพวงเช่นกัน ถ้า พวงไหนนะครับ มีลูกออกมาเป็นสีได้ ครบถึง7สีนะครับ ก็ชื่อว่าเป็นมหามงคลอย่างมากๆนะครับ ท่านผู้รู้บอกว่าเขาจะเรียก พญาไม้แหย่แย้ตัวนั้นว่าเป็นพญาของพญาไม้แหย่แย้เลยแหละครับ เพิ่มไปอีกชั้นหนึ่งทีเดียว นี่เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆจากลุงมหานะครับ ที่รวบรวมมาจากท่านผู้รู้หลายๆท่านแล้วครับ เอานำมาประมวลกันแบ่งปันเพื่อนๆเผื่อ เพื่อนๆอยากจะมี พญาไม้แหย่แย้สักต้นหนึ่ง ปลูกไว้ใน บ้านเพื่อเป็นสิริมงคลเพื่อเป็นไม้มงคลหรือว่าเป็นไม้ประดับก็ตามแล้วครับ ก็ ควรจะรู้ข้อมูลพื้นฐานเล็กๆน้อยๆเหล่านี้แหละครับ เพื่อเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ลุงมหาก็ นำสาระความรู้เกี่ยวกับพญาไม้แย่ๆ เล็กๆน้อยๆแล้วนะครับ มาฝากเพื่อนๆก็ลุงมหาก็หวังว่าคงจะพอมีประโยชน์ กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงมหาก็ขออวยพร ให้เพื่อนๆทุกคน จงรวยรวยรวย รวยทรัพย์ รวยปัญญา รวยบุญสุนทาน รวยความสุข รวยสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ลุงมหา สวัสดีครับ